I know you told your friend you're not okay.
เรื่องเลยนะครับนั่นก็คือ Smile 5หน้าที่ 51 แล้วนะครับ ในส่วนที่เป็น workbook คือว่าเป็นแบบฝึกหัดนะครับนะ คำสั่งข้อที่ 7เขาบอกว่าให้ look at the picture and complete the sentence นะครับ look at the picture ก็คือให้ดูภาพนะครับ and และให้ complete the sentence ให้ทำประโยคให้สมบูรณ์ นั่นก็คือมีคำศัพท์คำว่า glass นะครับ ซึ่งแปลว่าแก้วหรือแปลว่า กระจกนะครับ recycle ก็คือกระบวนการ recycle rubbish แปลว่าขยะ save แปลว่า อนุรักษ์แปลว่าประหยัดนะครับนะแปลว่ารักษาให้ปลอดภัยนะครับ throw away แปลว่าขว้างทิ้งนะครับ นำมาเติมลงในประโยคต่อไปนี้นะครับผม นั่นก็คือ Harry and Mark are going to help the earth the earth นะครับนะ Harry is going to save plastic bag แปลว่า Harry และ Mark นะครับนะ are going นะครับ be บวก going to แปลว่าจะนะครับนะ จะ help จะช่วยเหลือนะครับ the earth ก็คือโลกของเรานะครับ Harry is going to นะครับ ตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับนะ Harry is going to save plastic bag Harry นั้นต้องการที่จะประหยัดนะครับนะถุงพลาสติก and reuse them แล้วก็นำถุงพลาสติกมาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถุงพลาสติกหลายใบนะครับนะแทนคำสรรพนามว่า them He is not going to throw away paper นะครับ เขาจะไม่ขว้างทิ้ง กระดาษนะครับนะไม่เอากระดาษไปขว้างทิ้งซะเปล่าๆ He is going to recycle it จะนำกระดาษไปผ่านกระบวนการ recycle อีกทีหนึ่งนะครับ เติมให้เรียบร้อยแล้วก็แปลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดู ย่อหน้านี้กันอีกทีนะครับ Mark is not going to throw away ส่วน Mark นั้นนะครับก็จะไม่ ขว้างทิ้งอะไรนะครับนะ newspaper นะครับก็คือหนังสือพิมพ์ and he is going to recycle glass bottle และเขาก็จะนะครับ and และ he is going to แปลว่าเขาจะ recycle ก็คือนำเอา glass bottle นะครับก็คือขวดแก้วนะครับนะนำมาผ่านกระบวนการ recycle too ด้วยเหมือนกัน He is going to put all his rubbish in bin นะครับ แล้วเขาก็จะ put นำนะครับ all ทั้งหมด his rubbish ก็คือขยะของเขานั้น in the bin ก็คือทิ้งลงไปในถังขยะนะครับ คุณครูนำมาใส่เติมให้แล้วก็แปลให้หมดทุก ตัวนะครับ ทุกคำศัพท์แล้วนะครับผมและคำแปลก็อยู่ตรงนี้นะครับ มาดูหัวข้อถัดไปครับนั่นก็คือหัวข้อที่ 8เขาบอกว่า what are you going to do แล้วคุณเองล่ะจะทำอะไรนะครับ you คุณนะครับ be going to นะครับ you ก็ต้องคู่กับ are are ตัวนี้ก็คือ verb to be นั่นเอง you บวก be going to แต่เป็นประโยคคำถามนะครับนะเลยเอา are มาไว้หน้า you แปลว่าคุณจะนะครับ to do แปลว่าทำ what อะไรคุณจะทำอะไร write a paragraph ให้เขียน paragraph หรือให้เขียนย่อหน้านะครับนะหรือให้เขียนบทคัดย่อ Use โดยการใช้ the reading นะครับ การอ่านเนื้อเรื่องข้างบนเมื่อกี้นะครับ as a model เป็นแบบ ดังนั้นเขียนย่อๆสั้นๆนะครับ I am going to have a shower แปลว่าฉันจะอาบน้ำโดยการใช้ฝักบัวนะครับ Turn off the tap ก็ให้ปิดก๊อกน้ำ When I don't use water เมื่อฉันไม่ใช้น้ำแล้ว and unplug the TV และก็ให้ถอดปลั๊กทีวีเสียด้วยหลังจากที่ดูจบแล้วนะครับ และคำแปลก็อยู่ด้านล่าง คุณครูรีบจบหน้าที่ 51 เลยนะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.